3 สูตรทำ3ดาวบ้าน 12 จะมีสูตรอะไรบ้าง ตามแก้ว ไปลุยกันเลย สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วก้าวอริกำลังจะมา วันนี้แก้วมีสูตรทำ3ดาวบ้าน 12 มาฝากเพื่อนๆ3สูตร สามารถที่จะหยิบไปใช้เอาไปตีวอริกันเก็บ3ดาวกันได้เลยนะครับ สามารถที่จะรับชมและนำไปซ้อมนำไปใช้ได้เลย สูตรที่ 1 ได้แก่ซูเปอร์พ่อมด สูตรนี้ใช้ทำ3ดาวได้ดีมากๆเลยฐานที่ใช้เราจะใช้เป็นธนู2ตัวซูเปอร์พ่อมด14ตัวโกเลม3ตัวและแม่มดอีก4ตัวแทงแข็งขอเป็นโกเลมแข็ง2ตัวยักษ์2ตัวและเครื่องจักรที่ใช้นะครับถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เป็นเครื่องยิงเดอะล็อกถ้าไม่ได้ก็ผลิต รถจากกำแพงไปเลยนะครับน้ำยาที่ใช้เราจะใช้เป็นสายฟ้า8ขวดพิษ1ขวดแผ่นไว2ขวดและน้ำยาบ้าน1ขวดนั่นเองในแข่งขอเป็นยาบ้านครับ1ขวดเลยการเข้าครับเราจะดูที่ป้อมอินโฟรครับว่าเป็นอย่างไรนะครับคือโจมตีได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเดียวหรือ5เส้นนะครับถ้า5เส้นจะคุ้มหน่อยเนาะซึ่งบ้านเที่ยวจีนครับก็จะมีป้อมอินโฟรครับตรงนี้เลย ด้านขวาครับเป็น5เส้นตรงกลางครับเป็นเส้นเดียวหรือเป้าหมายเดียวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเป็น5เส้นซึ่งเราจะทำการโจมตี5เส้นก่อนเลยนะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลยก็สามารถที่จะทำการโจมตีได้ซึ่งการที่เราจะเข้านะครับเราสามารถที่จะทำการใช้สายฟ้าและแผ่นไหวนะครับลงไปที่ตรงนี้เลยนะเพื่อที่ทำการโจมตีกับป้อมอินฟโนทั้ง2ป้อมได้เลยอันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับเราสามารถที่จะพังป้อมอินฟโนได้2ป้อมถือว่าดีเลย ส่วนด้านซ้ายนะครับแก้วแนะนำนะครับว่าคุณผู้ชมอาจจะเข้าที่ป้อม X-Bow ตรงนี้หรือว่าจะเข้าที่ป้อมธนูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะโจมตีป้อมที่โดนป้อมคู่กันด้วยครับเพื่อที่จะได้ทำความเสียหายได้มากขึ้นนั่นเองพอเราโจมตีป้อมอินโฟได้แล้วนะครับเราจะเข้ายังไงแก้วแนะนำนะครับว่าเราควรจะเข้าทางฝั่งที่ใกล้บ้านครับบ้านอยู่ทางด้านบนเราอาจจะเข้าจากทางด้านซ้ายนะครับมานะครับมาด้านขวาหรือว่าด้านขวาครับมาด้านซ้ายก็เข้าได้หมดเลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหนแต่ถามว่า เข้าจากด้านล่างไปด้านบนได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่ามันไกลเกินไปบางทีนะครับทางเราอาจจะไปไม่ถึงและเราอาจจะได้เพียงแค่1ดาวนั่นคือปัญหาเลยนะครับเพราะว่าวอริงครับทุกดาวสำคัญมากเลยนะครับฉะนั้นแก้วแนะนำว่าเข้าจุดที่ใกล้บ้านที่สุดเลยซึ่งแก้วจะเข้าจากทางด้านขวามานะครับโอเคเดี๋ยวแก้วจะทำให้ดูนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไง การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วก็จะทำการปล่อยโกเลมที่มีครับลงไป เราจะปล่อยโกเลมนะครับลงไปด้านซ้าย ตรงนี้ปล่อยโกเลมลงไป แล้วก็ปล่อยทางฝั่งของ แม่มดลงไปนะ2ตัว แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์พ่อมดลงไปนะครับ4ตัวเลย ซึ่งด้านขวานะครับเหมือนกันเลย เราจะเข้าตรงนี้นะปล่อยลงไป แล้วก็ปล่อยอันนี้คือปล่อยโกเลมนะครับ แล้วก็ปล่อย แม่มดลงไปนะครับ2ตัว2ตัว ปล่อยซุปเปอร์พ่อมดลงไปนะครับ4ตัว ก็ปล่อยห่างๆกันหน่อยเนาะให้อยู่ด้านหลังโกเลมนะครับจะได้ไม่ถูกโจมตี พอคุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับด้านซ้ายนะครับมันจะพังลงไป แล้วก็ด้านขวานะครับมันจะพังลงไป เราจะเข้าด้วยโกเลมชุดสุดท้ายครับเราจะปล่อยลงไปตรงนี้ เพื่อที่จะให้โกเลมเครื่องยิงเดอะร็อกครับลงไป แล้วก็ปล่อยพ่อมดครับซุปเปอร์พ่อมดเข้าไป ก็จะเข้าไปตรงกลางครับมาโจมตีด้านในนั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการโจมตีได้3ดาวแล้ว เดี๋ยวแก้วจะกด replay ชมกันนะครับว่าแก้วตียังไง เริ่มต้นมานะครับทำการใช้แผ่นไหวลงไปก่อน แล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปครับ อันที่จริงแก้วควรจะปล่อยให้โดนป้อม X-Bow เนาะจะได้คุ้มค่ากว่านี้ แล้วก็ปล่อยไปที่ป้อมด้านซ้ายครับ Inferno ทั้ง3ป้อมพังลงไปหมดเลย ถือว่าดีนะครับดีมากๆเลย จากนั้นก็ปล่อยโกเลมลงไปด้านบน ปล่อยแม่มดลงมานะครับ ปล่อยซุปเปอร์พ่อมดลงมา4ตัวนะครับ แล้วก็ด้านขวาเหมือนกันครับทำเช่นเดียวกันเลย ก็จะปล่อยโกเลมซุปเปอร์พ่อมดและแม่มดนั่นเอง จากนั้นนะครับพอด้านขวาพังลงไปนิดนึง แก้วก็ปล่อยโกเลมเครื่องยิงเดอะร็อกลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อย King Queen รวมทั้งปูเดนครับลงมาทางเราก็จะเจาะเข้าไปนะครับ จังหวะนี้อาจจะทำการใช้ skill คัมภีร์อมตะของปูเดนได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว ก็สามารถที่จะใช้ได้เลย ซึ่งเครื่องยิงเดอะร็อกครับก็จะโจมตีบ้านด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลย อาจจะทำการใช้ skill มาลิเทวดา หรือว่าน้ำยาบ้านครับก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะใช้จังหวะไหน แต่พอมันใกล้บ้านครับก็ปล่อยยาบ้านลงไปได้เลย ส่วนทาง clan ครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามฐานที่เรามีครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์พ่อมดแม่มด queen สามารถโจมตีได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นมังกรไฟฟ้า super minion ครับแก้วมีเทคนิคครับถ้า super minion ออกมา ให้ทำการปล่อยยาพิษไปที่ super minion ครับมันจะได้ตายลงไปนั่นเอง ก็จะโจมตีได้นะครับ นี่ก็ได้มา3ดาวนะครับแก้วจะกดข้ามละกันเพื่อที่จะจบการรบเนาะนี่ก็เป็นการโจมตีทำการใช้ซุปเปอร์พ่อมดนะครับเป็นตัวละครที่มาแรงจริงๆ สามารถที่จะหยิบมาใช้ทำ3ดาวได้เป็นอย่างดี นี่คือสูตรที่แก้วแนะนำนะครับ ยังมี2สูตรนะครับที่เราจะเล่นกัน เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าแก้วจะนำเสนอสูตรอะไร ไปลุยกันเลย สูตรที่ 2 ได้แก่แม่มดปาหินค้างคาว สูตรนี้เป็นหนึ่งสูตรครับที่ทำ3ดาวได้ดีมากๆเลย ก็เลยจะมาแนะนำกันครับท่านผู้ชมยังไม่เคยเล่นหรือว่าเล่นไม่บ่อย อาจจะยากนิดนึง เพราะเราต้องลงให้ดีนะครับว่าเราจะปล่อยค้างคาวยังไงเนาะเพื่อที่จะควบคุมนะครับให้ค้างคาวไปตามทิศทางที่เราต้องการ แต่ว่าการเล่นนะครับมันไม่ยากเลยมันมีจุดสำคัญไม่กี่จุดครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องดูก่อนว่าป้อมที่เป็นโจมตีแบบกระจายครับมีตรงไหนบ้างป้อมกระจายก็จะเป็นป้อมพ่อมด Inferno 5เส้นบ้านอินทรีครับจะมีอยู่4อย่างนั่นเองเราก็จะดูไปนะครับเดี๋ยวแกจะซูมเข้าไปเนาะแล้วก็จะวาดให้ดูครับซึ่งจะมีตรงนี้ครับที่เป็นป้อมพ่อมด พ่อมดนะครับแล้วก็ พ่อมดนะครับแล้วก็ พ่อมดแล้วก็พ่อมดนะครับอยู่5ป้อมบ้าน12ครับจะมีป้อมพ่อมด5ป้อมซึ่งการที่เราจะเข้านะครับเราต้องดูป้อมอื่นด้วยครับอย่างเช่นป้อม Inferno 5เส้นนะครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลยอันนี้จะเป็นเส้นเดียวนะครับอาจจะโจมตีอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับเพราะว่าค้างคาวของเราไม่กลัวไม่กลัวส่วนอีกป้อมหนึ่งครับที่สำคัญเลยก็จะเป็นป้อมอินทรีนะครับเราต้องทำการกำจัดให้ได้ถ้าเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมจะเข้ายังไงผู้ชมอาจจะทำการเข้าจากทางด้านขวามาก็ได้ครับผู้ชมจะได้ป้อมพ่อมด2ป้อมนี้นะครับ หรือว่าผู้ชมอาจจะเข้าจากทางด้านซ้ายนะครับผู้ชมก็จะได้ป้อมพ่อมด2ป้อมนี้ หรือผู้ชมอาจจะเข้าจากทางด้านบนนะครับ ด้านบนครับจะได้ป้อมพ่อมด แล้วก็อาจจะได้ด้านซ้ายด้านขวานะครับก็แล้วแต่นะครับที่เข้ายังไงซึ่งการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าจากทางด้านขวามือแก้วจะเข้าลงมาครับทางด้านขวามือแล้วก็โซนนี้นะครับ ที่แก้ววาดไว้นะครับจะพังลงไปพังลงไปหมดเลย แล้วเราจะทำการปล่อยค้างคาวลงไปตรงนี้นะครับมันก็จะวิ่งมาด้านขวาครับซึ่งอาจจะเจอกับป้อมพ่อมดที่เป็นด้านซ้ายมือ แล้วก็ปล่อยแช่แข็งลงไปได้ครับเจอป้อม Inferno 5เส้นก็ปล่อยแช่แข็งลงไปได้ถ้าบ้านไม่พังลงไปก็แช่แข็งลงไปได้นั่นเองนี่คือการโจมตีนะครับเราจะพังจุดที่มันเป็นจุดหนักๆครับ damage หนักๆเลย ก็จะเล่นให้ชมกันครับอาจจะงงๆหน่อยเนาะเดี๋ยวแกจะเล่นให้ชมกันครับเริ่มต้นมาก็ทำการใช้กลแข็งลงไปก่อนครับหมดเลยแล้วก็ปล่อย King in the Rock ลงไปปล่อย King Queen Warden ลงไปใช้แม่มดและใช้ปลาหินลงไป จากนั้นครับทางเราจะเข้าไปด้านในก็อาจจะปล่อยยาบ้าลงไปได้เลย แกก็จะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับทางด้านนั้นเพื่อที่จะให้ทางเราครับมันบ้าคลั่งโจมตีได้แรงขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นนั่นเอง ก็จะโจมตีเข้าไปครับแล้วก็ทำการใช้ skill คัมภีร์อมตะของปูเดนเลยเพื่อที่จะให้ทางเราครับไม่เป็นอะไรจากการยิงมาของป้อมอินทรีนั่นเองก็จะรอแป๊บหนึ่งเนาะถ้าแค่ออกมาครับเป็นมังกร2ตัวซึ่งส่วนใหญ่ครับเราอาจจะเจอมังกร2ตัวหรืออาจจะเจอ super minion หรือว่ามังกรไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะให้คุณโจมตีได้เลย จากนั้นครับแก้วก็ทำการเข้าด้วยค้างคาวครับด้านซ้ายมือก็จะปล่อยเข้าไปครับกะให้ดีนะครับว่าป้อมพ่อมดมันจะยิงมาเมื่อไหร่แล้วก็แช่แข็งไปเลยนะครับรวมทั้งป้อม Inferno ด้วยครับเพราะว่ามันเป็น5เส้นเนาะเราจะแช่ไปครับแล้วก็แช่ไปหนึ่งทีที่ป้อม Inferno 5เส้นก็สามารถที่จะโจมตีได้แล้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมอาจจะให้เพื่อนใน clan ครับที่อยู่บ้าน11กดท้าทายมาครับว่า เพื่อนครับช่วยท้าทายมาหน่อยได้ไหมเราจะทำการซ้อมแล้วเราก็ให้เพื่อนนะครับได้ซ้อมกับเราด้วยก็แชร์กันไปแชร์กันมาครับเพื่อที่จะฝึกซ้อมด้วยกันเราก็จะซ้อมสูตรนี้ได้ครับมันเป็นหนึ่งสูตรที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน12ได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าผู้ชมจะเล่นก็สามารถที่จะหยิบสูตรนี้นะครับเอาไปใช้ได้เลย ก็จะเป็นการใช้แม่มดปาหินและค้างคาวนะครับแก้วแนะนำเลยนะครับว่าสูตรนี้นะครับเก็บ3ดาวได้ดี สามารถที่จะเอาไปใช้กันได้เลยเดี๋ยวเราครับไปชมสูตรที่ 3 กันต่อเลย สูตรที่ 3 ได้แก่ Queen Walk Miner หมูป่าสูตรนี้เป็นหนึ่งสูตรครับที่ทำ3ดาวได้ดีมากๆเลย ก็สามารถที่โจมตีได้ทุกบ้านเลยนะครับอยู่ที่ผู้ชมวางแผนครับว่าจะเข้ายังไง การที่เราเข้านะครับเราอาจจะเล็งไปที่ป้อมอินทรีครับหรือว่าบ้าน ถ้าเราเข้าที่บ้านได้ก็โจมตีบ้านเลยนะครับการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะ ทำการใช้ baby ที่มีครับลงไปตรงนี้เลย ทำการโจมตีกับป้อมตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ปล่อย king ลงไปด้านบนครับบริเวณด้านนี้จะพังลงไป แล้วก็ด้านนี้พังลงไปครับเราจะปล่อย queen ก็จะเป็น queen charge เนาะปล่อย queen พี่แก้วอาจจะเรียกว่า queen walk เนาะแต่ฝรั่งเรียกเขาจะเรียกว่า queen charge ครับก็จะปล่อยเข้าไป เราใช้ระเบิดครับลงไปตรงนี้ เพื่อที่จะให้ queen นะครับเข้าไปด้านใน พอเข้าไปด้านในนะครับ ตรงนี้มันจะพังลงไปหมดเลยนะครับ อาจจะได้ queen อาจจะได้ queen ครับก็จะโจมตีเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับพอเราโจมตีเข้าไปด้านล่างพังลงไปแล้วใช่ไหมเราทำการเข้านะครับด้านบนก็จะทำการใช้ลงฐานที่มีลงไปตรงนี้เลย ปล่อยลงฐานลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยไม้เนื้อหมูป่านะครับเข้าไป มันก็จะปล่อยลงมาอย่างนี้ครับมันก็จะลงมาโค้งอย่างนี้ มันก็จะเป็นการตามเข็มนาฬิกานะครับผู้ชมอาจจะกลับกันนะครับอาจจะเข้าจากด้านล่างไปด้านบนจากด้านบนมาด้านล่างครับได้หมดเลย ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเล่นยังไง ซึ่งพอเข้าไปนะครับทุกอย่างจะพังลงไป ก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปเนาะแก้วจะทำการ replay ชมกัน แก้วก็ทำการใช้ baby ลงไปก่อนเลย เพื่อทำการตัดทางด้านซ้ายนะครับปล่อย queen ลงไป ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับหนึ่งตัวเพื่อเจอลูกโป่งสีแดง ลูกโป่งสีดำเราก็จะได้ป้องกันนางฟ้าได้นั่นเอง ใช้ระเบิดเปิดกำแพงเข้าไปนะครับแก้วลงระเบิดไม่ดี queen มาด้านซ้ายแล้วนะครับแต่ระเบิดของแก้วมันไปด้านขวามือเนาะก็ควรที่จะปล่อยด้านซ้ายมือมากกว่าทำให้ตานี้นะครับ queen ของแก้วไปด้านบนไม่เข้าไปที่ป้อมอินทรีมาดูกันว่าแก้วจะแก้มือได้หรือไม่นะครับทีนี้ครับมันอาจจะขึ้นอยู่กับ queen แล้ว ถ้าเราตัดทางได้ไม่ดีนะครับอย่างเช่นตานี้ของแก้วนะครับ queen เข้าไปสามารถที่จะยิงไปที่ป้อมอินทรีได้ครับถ้า queen อยู่นอกกำแพงและด้านในนะครับมีช่องว่าง3ช่องครับแล้วก็เป็นป้อมอินทรีสามารถโจมตีได้ครับแต่ถ้าวางห่างกัน4ช่องขึ้นไปจะโจมตีไม่ได้เลย จากนั้น queen ของแก้วนะครับก็จะไปครับซึ่ง king ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับกวาดด้านบนหมดเลย queen ของเรานะครับเข้าไปเจอกับ queen แก้วก็ทำการใช้ยาบ้าลงไปนะครับที่ queen เลย แล้วก็เปิดกำแพงเข้าไปนะครับซึ่งถ้าเหลือเวลาประมาณ1นาที40วินะครับหรือว่า1นาที50วิก็ควรจะปล่อยลงฐานและหมูป่า miner ได้แล้วนะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่ทันเวลา queen ของแก้วเข้าไปนะครับการปล่อย miner ลงไปแก้วปล่อยลงฐานไปด้านบนนะครับแล้วก็ปล่อย miner หมูป่าลงไปมันก็จะไปด้านขวาลงมาด้านล่างครับตาม step เลยก็จะเป็นตามที่เราวางแผนไว้นั่นเองใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับจากหน้าเลยถ้าหมูป่าเข้าไปนะครับอย่างเช่นแก้วจะแนะนำครับว่า เดี๋ยวแก้วขอดูก่อนครับว่ามันวาดได้ไหม ก็จะเป็นสีขาวนะครับโอเคถ้าหมูป่าครับมันมาตรงนี้ มันมาตรงนี้นะเราสามารถที่จะปล่อยเพิ่มเลือดนะครับลงไปตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้นะครับจะมีเป็นป้อมหอคอยระเบิดนะครับซึ่งมันจะระเบิดตุ้มแล้วก็ทำให้หมูป่าของเรานะครับได้รับความเสียหายจากนั้นครับอีก1ขวดอาจจะปล่อยตรงนี้ ก็จะครบ3ขวดนั่นเอง โอเคนะครับแกขออภัยด้วยที่ขัดจังหวะเนาะแกก็ปล่อยเข้าไปนะครับซึ่งแกปล่อยเพิ่มเลือดไปตรงกลาง1ขวดเลยนะครับเพราะว่าหมูป่าเข้าไปที่บ้านแล้วก็ทำการใช้ skill คัมภีร์มตะเลยจากนั้นแช่แข็งไปด้านขวาครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับทางด้านขวามือ แก้วก็จะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับที่ป้อมหอคอยระเบิดนั่นเอง ซึ่งสูตรนี้นะครับถ้าเรารักษาหมูป่าและไมเนอร์ได้ครับเราก็มีลุ้นที่ได้3ดาวซึ่งทางฝั่งของหมูป่าที่ออกมาจาก clan ครับมาช้าเกินไปเนาะแก้วอาจจะต้องรอเวลาครับปล่อยลงฐานลงไปก่อนสักประมาณ 10-15 วินะครับแล้วทำการใช้ไมเนอร์หมูป่าลงมาครับอันนี้ก็ลองฝึกดูนะครับว่าจะเล่นยังไง จากนั้นนะครับหมูป่าไมเนอร์เปก้าพ่อมดนะครับที่ออกมาจากโรงฐานนะครับก็จะทำการโจมตีด้านนอกครับแล้วก็ไมเนอร์หมูป่าครับโจมตีด้านในนี่ก็เป็นการโจมตีที่แก้วฝากกันครับอาจจะอธิบายแล้วงงนิดนึงชมสามารถที่จะคอมเมนต์ถามด้านล่างได้ครับว่าเป็นยังไงหรือว่าจะส่งรูปภาพแบบบ้านที่เจอนะครับไปที่แฟนเพจแก้วกาได้เลยนะครับถ้าแก้วว่างเมื่อไหร่แก้วจะมาตอบกลับนะครับว่าควรจะเข้ายังไงตามสไตล์แก้วนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็มันคือความคิดของแก้วนะครับว่าจะเข้ายังไง เหลือเป็นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นที่ขุดเจาะน้ำดาวนะครับก็พังลงไปเราได้มา3ดาว 100% เต็มและนี่คือ3สูตรที่แก้วมาฝากกันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์พ่อมดครับแล้วก็ทางฝั่งของ แม่มดปาหิน แล้วก็น้ำยาค้างคาวนะครับรวมทั้งสูตรสุดท้ายก็จะเป็นไม้เนื้อหมูป่าครับก็เป็นสูตรที่แก้วเอามาใช้ทำ3ดาวได้ครับอันที่จริงครับมันมีสูตรมากกว่านี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นเป็นนะครับก็สามารถที่จะใช้สูตรอื่นได้แต่แก้วแนะนำนะครับว่าท่านผู้ชมอยากจะดูสูตรที่แก้วใช้ทำ3ดาวนะครับหรือว่ามันใช้ง่ายๆครับก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมจนจบเลยและหวังว่าคุณผู้ชมจะสามารถทำการเก็บ3ดาวในวอลลีกได้ทุกไม้และขอให้คุณผู้ชมเลื่อนชั้นไปลีกต่อไปเนาะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับกับวันพรุ่งนี้กับการ สอนเล่น3ดาวครับบ้าน13เดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ครับแก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ